ธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตขอนแก่น1นำเสนอ NPA ทรัพย์สินพร้อมขายสไตล์ New Normal
สำหรับใครที่ต้องการหาบ้าน เราขอแนะนำทรัพย์สินพร้อมขายธนาคารกรุงไทย ตั้งอยู่ในโครงการ The Spring Place หมู่บ้านที่มีทำเล perfect ที่สุดสำหรับคนชอบความเงียบสงบ บรรยากาศดีมาก ส่วนตัวมาก ไม่วุ่นวาย เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ โดยพื้นที่ด้านล่างนะคะ จะมีห้องนอนและห้องน้ำที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งในห้องนอนนะคะก็จะมีบานกระจกแบบกว้างเพื่อรับแสงจากธรรมชาติค่ะ เราไปที่ห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้จะมีระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ รวมไปถึงสามารถวางเตียงขนาด King Size ได้นะคะ สำหรับการเดินทางไปที่ทรัพย์แปลงนี้นะคะ ติดกับทะเลสาบบึงหนองโคตรค่ะ เดินทางสะดวกมากเลยนะคะ เพียง 9 นาทีออกทางเส้นบายพาสได้เลยนะคะ 10 นาทีถึงสนามบินค่ะ 7 นาทีถึงเซ็นทรัลนะคะ และบริเวณนี้นะคะยังใกล้กับโรงพยาบาลขอนแก่นราม โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ซึ่งทั้งหมดใช้เวลาเดินทางเพียง 5-10 นาที ทรัพย์เป็นบ้านเดี่ยวตั้งอยู่บนโฉนดเลขที่ 251824 บ้านเลขที่ 888/88 หมู่บ้านเดอะสปริงเพลส ราคา 5,640,000 บาท ราคานี้ใช้ได้ถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจทรัพย์สินพร้อมขาย NPA สามารถติดต่อธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาเลยค่ะ
หรือโหลดเลยที่แอปพลิเคชัน KTB NPA ได้เลยค่ะ